領域展開。福間水し。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Panko CH ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะทุกคน ตั้ง1เดือนเต็มๆนะทุกคน ไม่ก็ เดือนครึ่งนะทุกคนที่ไม่ได้เจอกันก็ขอโทษที่หายตัวไปตั้งนานนะทุกคน ผมมีติดเรียนนิดหน่อย ก็วันนี้ผมจะมา review ตัวที่มีชื่อว่า sukuna หรือว่ายูจิใน jujutsu shenanigans นะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลย let's go ท่าแรกก็จะชื่อว่า Curse Strike นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการต่อยปกตินะทุกคน ท่าแรกชื่อว่า Curse Strike นะทุกคน ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะทุกคน พุ่งไปข้างหน้าแล้วเตะต่อย เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะ โอเค ตอนนี้ก็รีท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน Curse Strike ก็จะเป็นการพุ่งไปแล้วเตะต่อยนะทุกคน แล้วก็มาดูท่า2กันต่อนะทุกคน ท่า2มีชื่อว่า Crushing Blow นะทุกคน จะเป็นการ จับทุ่ม2ที แล้วก็ขึ้นฟ้าไปนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันใหม่นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ท่ารี cooldown เสร็จแล้วก็จะเป็นการจับทุ่ม2ทีแล้วก็ขึ้นฟ้าเหมือนเดิมนะทุกคน ต่อไปก็เป็นท่าที่3นะทุกคน หรือว่า Divergent Fist หรือว่า Black Flash ที่ทุกคนเรียกกันนั่นเองนะทุกคน นั่นแหละ พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย อันนี้เดี๋ยวผมใช้แบบปกติให้ดูนะทุกคน แบบไม่ติด Black Flash นะทุกคน ต่อยเป็นปกติ นี่ก็เป็นการต่อยแบบปกติ อันนี้ก็เป็นบัคมอนบินขึ้นฟ้าปกตินะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้ Black Flash นะทุกคน ก็ ถ้าเรามี skill 3นะทุกคน ถ้าตอนมันง้างหมัดนะทุกคน ให้เรากด skill 3ตอนมันง้างหมัดพอดี พอมันง้างหมัดพอดีให้เรากด1ทันที หลังจากกด skill 1วิให้เราต่อยทันทีแล้วนะทุกคน มาดูกันแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ก็คือการแบบกด3แล้วกดอีก3 1ที1วินะทุกคน ก็เป็นการติด Black Flash โอเคนะทุกคน แล้วก็กลับมาดูใหม่อีกรอบนี่ ก็กด3แล้วก็กด1วิให้ทัน3ทีนะทุกคน แบบ ง้างพอดีแล้วก็ต่อยเลยนะทุกคน กด3ก็ท่า4เอ้ยผมลืมบอกไปท่า2มันก็ให้ทุกคนกดเดินหน้าแล้วก็กดกระโดดแล้วก็กด2นะทุกคน ก็จะเป็นการกระโดดไปทุ่มเหมือนเดิมนะทุกคน เหมือนกด2ปกติเลย ที่แบบไม่ได้กระโดดนะ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะทุกคน แบบนี้ มาเราต่อย นี่ผมจะบอกท่า 4 ก่อนนะทุกคน ท่า 4 จะเป็นการ เคาน์เตอร์นะทุกคน ก็จะเป็นการง้างขาแล้วก็เตะไปนะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคน ก็จะเป็นการเตะ แล้วมันเคาน์เตอร์แทบจะทุกอย่างเลยนะทุกคน ulti บางอันก็สามารถเคาน์เตอร์ได้เมื่อกี้ผมก็ทำ skill 2แบบกระโดดให้ดูนะทุกคน รอไป นี่ก็ Black Flash ให้ดู เดี๋ยวผมเก็บเกจของ sukuna รอนะทุกคน ตัดไป โอเค ตอนนี้ผมก็เก็บเกจครบแล้ว เมื่อกี้ก็ติด Black Flash ไปด้วย เปิด ulti ก็จะเป็นการแบบนี้เลยนะทุกคน sukuna ยึดล่าง ก็ skill แรกมีชื่อว่า Dismantle นะทุกคน ก็ skill ฟันปกติของ sukuna ก็จะเป็นการฟันซ้ายขวา แล้วก็ฟันสลับคู่นะ ฟันสุดท้ายก็เป็นฟันคู่ Dismantle ก็จะเป็นการฟันแบบ สลายหลายอย่างนะทุกคน นั่นแหละทุกคน โอเคนะทุกคน อันนี้ก็เป็นท่า Dismantle นะทุกคน ก็เป็นการฟันหลายที แล้วก็ท่าที่2ก็ฟูกะนะทุกคนเชื่อก็เป็นการยิงไฟออกไป โอเคนะทุกคน นี่ก็คือท่า finisher ของ ท่าแรกนะทุกคน ก็เป็นการตัวแหลกสะบั้นไปเลย ก็มาดูท่าที่3กันนะทุกคน ท่า lunge นะทุกคน มา ก็จะเป็นการเตะขึ้นฟ้าไปแล้วก็ทุ่มลงมา ก็มันเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน เราสามารถ combo กับ skill ที่1ได้นะทุกคน แล้วก็สามารถ combo กับฟูกะได้ และนี่ก็เป็นท่ากลางอาณาเขตนะทุกคน ก็คืออารามสูงตอนมาที่ทุกคนรู้จักนี่ มันเป็นการตัดรอบๆนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนนี่ก็ผมจะทำ finisher ทุก skill ให้ทุกคนดูนะทุกคนยกเว้น skill 4 Magic Kick นะทุกคน แล้วมาดู finisher ของ skill 2นะทุกคน Crushing Blow นะทุกคน ก็เป็นการจับทุ่มแล้วก็ อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน จับทุ่มแล้วก็นั่นแหละ แล้วก็ ทุ่มหลังนะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะทำ finisher ของ Black Flash ให้ดู ทำ finisher ของ Black Flash นะทุกคน นี่ก็เป็นการ Black Flash แล้วก็ต่อยตรงไปกระเด็นไปนู่นนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้ส่วนของ finisher ของ ยูจินะทุกคน มานะครับทุกคนก็มาดู finisher ของฝั่ง ของ sukuna บ้างนะครับ มา ก็ผมจะให้ดูฟูกะเลยนะทุกคน เพราะผมทำของ Dismantle ไปแล้วนะทุกคน ไป ยิงไฟโป๊ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ผมจะทำของ lunge ก่อนนะครับ skill lunge ปึ๊บก็จะเป็นการเตะขึ้นแล้วก็พุ่มลงมาโป๊ะก็จะเป็นการตายแบบนอนจม เป็นแบบอย่างช้าเลยนะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน มาเรามาดูส่วน finisher ของ กลางอาณาเขตของ sukuna นะครับ มา จะดูไปเรื่อยๆก็จะเป็นการโดนตัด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 ไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆจนตายนะทุกคนนี่ก็จะเป็นการแยกส่วนอย่างนี้เลย ก็รอจนอาณาเขตหมดนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะเลย ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือท่าลับนะทุกคน ก็เป็นการให้ทุกคนกด 132 แล้วก็กดรูปดาวนะทุกคน หรือกดในคอมก็เป็นกด R นะครับ แล้วเราก็ตัดมาส่วนของการ finisher ของท่าฟูกะนะทุกคน ก็ยิงไฟฟูกะเรียบร้อย ก็จะตกลงมาแล้วก็ตัวดำปิดปีแบบนี้นะทุกคน ตัวไม่เกรียมเลยนะกู ก็จบไปแล้วนะทุกคน นี่ก็ finisher ทุกอันนะทุกคนว่าเป็นยังไง นี่ คือผมฟันโชว์ เดี๋ยวผมฟันโชว์ก่อน นี่ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ขอโทษที่อันนี้ด้วยนะทุกคน ที่ผมหายไปตั้งนาน ก็ติดเรียนด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเลย เริ่มขี้เกียจ แต่ก็จะ มาหาเวลามันทำ YouTube เรื่อยๆเลยนะทุกคน แล้วก็ คลิปต่างๆเนี่ย ผมจะกลับมาตั้งใจทำเรื่อยๆเลยนะทุกคน ก็เจอกันใหม่ คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า